เรื่องราวของการล้างแค้นของเจ้าชายไวกิ้งที่พ่อคนนั้นถูกสังหารทิ้งไปต่อหน้าต่อตาเขา แถมแม่คนนั้นยังมาโดนลักพาตัวไปอีก เลยทำให้เขาต้องหนีออกมาจากที่นั่นพร้อมกับความโกรธแค้น เพื่อรอวันที่เขาแข็งแกร่งพอที่จะกลับไปล้างแค้นพวกมันอย่างสาสม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปั๊กสตูดิโอและหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า The Northman เรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร เราก็ไปรับชมและฟังการสปอยกันได้เลยครับหนังได้เปิดเรื่องมาที่เมืองเมืองหนึ่ง ตอนนี้กษัตริย์ที่ได้ไปสู้รบก็ได้กลับมาที่นี่แล้ว โดยที่มีเด็กชายคนหนึ่งกำลังเฝ้ามองกันกลับมา ซึ่งก็คือเจ้าชายแอมเลตนะครับ พอเห็นแบบนั้นแอมเลตก็รีบวิ่งไปหาราชินีกุดลัน โดยที่ไม่ทันระวังอะไร จนทำให้แม่เขาถึงกับโกรธขึ้นมา แต่พอรู้ความจริงจากลูกชายที่บอกว่ากษัตริย์ได้กลับมาแล้ว เธอก็ดีใจมากนะครับ ทั้งสองคนจึงรีบไปต้อนรับกษัตริย์เออร์วันดอล และเมื่อเออร์วันดอลมาถึงทุกคนก็ทำความเคารพ ซึ่งทางด้านแอมเลตที่โตขึ้นมากแล้ว มันก็ทำให้เออร์วันดอลเนี่ยคิดว่าเขาไม่ควรทักทายกันแบบเด็กๆแล้ว แต่สุดท้ายแล้วเออร์วันดอลก็ทำอยู่ดี เพราะคนนั้นรักลูกชายคนนี้มาก ก่อนที่กูดลันจะถามถึงเฟียวเนียน้องชายของเออร์วันดอลด้วย ซึ่งเขาก็ไม่ได้มาต้อนรับพี่ชาย แต่กษัตริย์เออร์วันดอลเขาก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะเดี๋ยวน้องเขาก็คงมา เมื่อกษัตริย์มาถึงบัลลังก์เขาก็ได้มอบสร้อยให้กับแอมเลตที่ทำมาเพื่อแอมเลตเท่านั้น สักพักเฟียวเนียก็ได้เข้ามา แต่ในระหว่างที่เจ้าชวนดื่มนั้นมันก็ได้ไม่ใช่คนหนึ่งพูดหยอกล้อราชินี ซึ่งมันก็ทำให้เฟียวเนียเนี่ยไม่พอใจมากนะครับ และได้ด่าออกไป ด้านกษัตริย์เออร์วันดอลที่เห็นแบบนั้นเขาก็ได้เข้ามาห้ามไว้ และบอกว่ายังไงเขาก็คือสหายร่วมสาบาน และได้ร่วมกันดื่มให้กับเออร์วันดอลหลังจากที่งานเลี้ยงจบลงเออร์วันดอลและกูดลันก็ได้มานั่งคุยกันในห้อง ซึ่งด้านกูดลันก็ได้ชวนสามีของเธอที่ไม่ได้เจอกันนานมาเล่นสนุกด้วยกัน เพื่อทำให้ผ่อนคลาย แต่ก็ดูเหมือนว่าเออร์วันดอลเนี่ยจะปฏิเสธนะครับเพราะเขาเพิ่งกลับมาจากสนามรบและยังมีแผลบาดเจ็บอยู่ ซึ่งหากไม่ระวังเขาอาจจะตายจากแผลนั้นได้ และในคืนนี้เองพระราชาก็ได้พาเจ้าชายมาสาบานว่าจะเป็นผู้ครอบครองบัลลังก์นี้ ซึ่งในตอนที่กำลังจะทำพิธีนั้น กษัตริย์เออร์วันโดก็ได้ให้ลูกทำตามพ่อนะครับด้านแอมเลตที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ทำตามพ่อทุกอย่างเพื่อเรียกสัญชาตญาณตัวเองออกมา และได้สาบานว่าเขานั้นจะแก้แค้นแทนพ่อเขา และดาบของเขานั้นจะได้ใช้มันเพื่อรักษาเมืองนี้เอาไว้ และเมื่อแอมเลตได้จับเลือดมันก็ทำให้เขาเห็นต้นไม้แห่งราชาของตระกูลเขา ก่อนที่เออร์วันโดจะได้พาแอมเลตกลับบ้านในตอนเช้า ระหว่างที่แอมเลตกำลังตื่นเต้นกับหิมะอยู่นั้นทั้งคู่ก็ถูกซุ่มโจมตี ซึ่งกษัตริย์โอวันโดเนี่ยก็ถูกธนูยิงเข้ามาที่ตัวนะครับ เขาเลยชักดาบขึ้นมาเพื่อป้องกันตัว แต่มันก็ไม่ทัน พอคนพวกนั้นได้ยิงมาไม่ยั้งจนทำให้เออร์วันโดนั้นสู้ไม่ได้ ด้านแอมเลตที่เห็นแบบนั้นเขาก็หนีไป และได้มาแอบดูอยู่แถวนั้นนะครับ จนทำให้ได้รู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้นั้น ก็คือฟีเนียน้องชายของเออร์วันโดนะครับ และก่อนที่เออร์วันโดจะโดนตัดคอนั้น เขาก็ได้บอกว่ายุคของน้องชายอย่างฟีเนียนั้นจะไม่เจริญรุ่งเรือง ก่อนที่ฟีเนียจะเป็นคนลงมือจัดการสังหารพี่ชายตัวเองทิ้ง และในตอนนั้นด้านแอมเลตเขาก็เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้น แต่เขาก็ทำได้แค่ยืนดูห่างๆเท่านั้นเพราะถ้าเกิดเขาเข้าไปช่วยเขาต้องตายอีกคนแน่ ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นมันก็ทำให้แอมเลตเนี่ยโกรธเป็นอย่างมาก แต่ทว่าเขาก็ต้องรีบหนีไป แต่ทว่าในตอนที่แอมเลตกำลังซ่อนตัวอยู่นั้นเขาก็โดนจับได้ แอมเลตที่เห็นแบบนั้นเขาก็วิ่งหนีมาทางหมู่บ้านคนและค่อยๆหนีไป ด้านทหารที่เป็นคนของเฟียวเนียที่เห็นว่าแอมเลตหนีไปทางทะเลแล้วมันก็ทำให้เขาคิดว่าแอมเลตเนี่ยต้องตายอยู่แล้วนะครับเพราะว่าแอมเลตนั้นเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆออกไปเจอคลื่นลมทะเลยังไงก็ไม่มีทางรอดอยู่ดีในตอนที่แอมเลตเอาเรือลงทะเลนั้นเขาก็ปฏิญาณกับตัวเองว่าเขาจะล้างแค้นแทนพ่อเขาหลายปีต่อมาแอมเลตก็ได้มาอยู่ในเรือของพวกนักรบซึ่งในตอนนี้แอมเลตเขาก็ได้ปลุกความโหดเหี้ยมและความแข็งแกร่งของตัวเองออกมาโดยการเข้ามาบุกเมืองกับพวกนักรบและจัดการคนในหมู่บ้านจนเรียบและเหลือเพียงแค่ผู้หญิงและเด็กไว้ก่อนที่มันจะมีชายคนหนึ่งมาบอกกับแอมเลตว่าตัวเขานั้นแข็งแกร่งขึ้นเยอะจนทำให้แอมเลตคิดถึงเรื่องที่เขานั้นจะต้องกลับไปแก้แค้นให้พ่อเขาซึ่งในคืนนั้นเขาเลยตัดสินใจออกจากหมู่บ้านแห่งนี้ไปและได้ไปเจอกับแม่เฒ่าตาบอดคนหนึ่งและเธอก็ได้บอกว่าเธอนั้นเห็นเขาและยังรู้อีกด้วยว่าแอมเลตนั้นเป็นเจ้าชายที่ไร้ความรู้สึกและยังทำให้ชายหลายคนต้องหลั่งน้ำตาเพราะความโหดเหี้ยมของเขาและได้ยื่นบางอย่างให้กับแอมเลตและบอกว่าสิ่งนี้จะพาเจ้าไปยังแดนเหนือและจะได้ไปเจอดาบที่สามารถช่วยเจ้าได้เพื่อทำการแก้แค้นให้กับพ่อของเจ้าและตัวเจ้าเองนั้นก็หนีชะตาตัวเองไม่พ้นเช้าวันต่อมาแอมเลตก็เลยมาถามคนแถวนั้นว่าฟิลเนียคือใครซึ่งชายคนนั้นก็ได้รู้จักนะครับเพราะคนนั้นได้ฆ่าพี่ชายตัวเองแต่ทว่าในตอนนี้อาณาจักรของฟิลเนียนั้นก็โดนยึดจากเจ้าชายนอร์เวย์แล้วซึ่งตอนนี้เขาก็ได้หนีไปอยู่กับเมียเขาด้านแอมเลตที่รู้แบบนั้นเขาก็เริ่มแผนการแก้แค้นขึ้นโดยการเอาตาทาสมาติดตัวเองไว้เพื่อปลอมตัวก่อนจะว่ายน้ำไปขึ้นเรือทาสลำนั้นที่จะถูกส่งไปให้ฟิลเนียและเมื่อตกดึกแอมเลตก็ได้แอบดูบางอย่างซึ่งนั่นก็ทำให้หญิงสาวคนหนึ่งได้พูดขึ้นมาว่าชุดแกะของเจ้านั้นหลอกตาข้าไม่ได้หรอกนะซึ่งเธอคนนี้ก็ดูออกนะครับว่าแอมเลตนั้นคงไม่ใช่ทาสแน่นอนเพราะดูจากหน้าตาและการแต่งตัวแล้วดูไม่เป็นทาสเลยแม้แต่น้อยและเธอคนนี้ก็มีชื่อว่าโอกานะครับเป็นคนที่ฉลาดเอาเป็นอย่างมากแต่ระหว่างที่คุยกันอยู่นั้นในคืนนี้เนี่ยพายุมันก็ดันเข้ามานะครับแอมเลตเลยให้โอกาเนี่ยจับมือเขาไว้เพื่อให้เธอนั้นรู้สึกปลอดภัยจากคลื่นพายุลูกนี้นะครับแต่ทว่าในตอนนั้นมันก็ทำให้แอมเลตเนี่ยเห็นนิมิตที่มีดาบและแม่รวมไปถึงโอกาอยู่ในนั้นเมื่อมาถึงแล้วทั้งคู่นั้นก็เดินขึ้นมาบนฝั่งในหมู่บ้านของเฟียวเนียและได้พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันซึ่งด้านโอกาเนี่ยก็ถามนะครับว่าทำไมถึงมาที่นี่แอมเลตก็บอกไปว่าที่เขามาที่นี่นั้นก็เพื่อจะมาเอาของกลับคืนซึ่งไอของที่ว่านั้นเนี่ยมันก็คืออาณาจักรที่เคยเป็นของเขานะครับด้านโอกาเลยเสนอว่าแอมเลตนั้นเก่งเรื่องกำลังส่วนตัวของเธอนั้นก็เก่งเรื่องเล่ห์กลเธอเลยจะขอช่วยแอมเลตในการแก้แค้นในครั้งนี้พอแอมเลตและพวกทาสมาถึงหมู่บ้านของเฟียวเนียแล้วในตอนนั้นด้านเฟียวเนียเนี่ยก็จำหลานตัวเองไม่ได้นะครับก่อนจะได้สั่งและบอกนาทีว่าแต่ละคนนั้นต้องทำอะไรบ้างแต่ทว่าในตอนนั้นด้านเฟียวเนียเนี่ยก็ดูสนใจในตัวของโอกานะครับเนื่องจากความสวยและความสง่างามของเธอส่วนทางด้านแอมเลตเองนั้นเขาก็เริ่มคิดแผนการขึ้นแล้วแต่เขาก็ยังต้องทำตัวตามปกติเพื่อไม่ให้ตกเป็นเป้าหมายนะครับระหว่างที่แอมเลตกำลังทำงานอยู่นั้นเขาก็เห็นลายบนผ้าที่เหมือนต้นไม้ของราชาที่เขาเคยเห็นก่อนจะเดินเข้าไปด้านในและเจอกับแม่ของเขาซึ่งในตอนนั้นเขาก็เห็นว่าแม่ตัวเองเนี่ยกำลังอยู่กับผู้เป็นอาของเขาจากนั้นโอกาก็เข้ามาถามว่าแอมเลตนั้นเจอสิ่งที่หาอยู่หรือไม่แอมเลตเลยบอกไปว่าเขาไปเจอแม่กับอาที่อยู่ด้วยกัน ซึ่งมันก็เป็นเหมือนฝันร้ายของเขา ก่อนที่โอกาจะโดนจับตัวไปทำงานต่อนะครับ พอตอนกลางดึกด้านแอมเลตก็ได้ย่องมาที่สันเขา ก่อนจะเดินไปตามทางเรื่อยๆและได้เจอกับถ้ำบางอย่างเขา และในนั้นมันก็มีคนที่ทำพิธีอยู่ด้านในนะครับ พอแอมเลตเข้ามาด้านในเขาก็เจอกับชายที่อยู่ในนั้น ซึ่งชายที่อยู่ในนั้นก็ได้บอกให้เขานั่งลง และได้บอกเรื่องของเท้าตาบอดขึ้นมา และได้ทำพิธีบางอย่างขึ้น แต่ทว่าด้านแอมเลตเนี่ยเขาก็ทำถึงดาบไปนะครับ ชายคนนั้นเลยบอกว่าดาบอันนั้นเนี่ยทำมาจากเหล็กที่หายากและยังเบามากอีกด้วย และดาบเล่มนั้นก็กินแต่เลือดมนุษย์ และมันก็สามารถใช้ได้แค่ตอนกลางคืนเท่านั้น ด้านแอมเลตที่ได้ยินมันก็ทำให้เขามีแต่ความโกรธแค้นในใจ ก่อนที่ชายคนนั้นจะบอกว่าดาบอันนั้นอยู่ที่เจ้าของ และตัวของแอมเลตนั้นจะต้องเป็นคนไปหามันด้วยตัวเอง เมื่อแอมเลตออกมาจากถ้ำแล้ว เขาก็ได้ไปตามหาดาบอันนั้น จนในที่สุดเขาก็ได้เจอกับดาบอันนั้นนะครับ แต่เมื่อเขาจะหยิบมันขึ้นมา มันก็ทำให้หุ่นที่เป็นซากศพอยู่นั้น ได้ลุกกลับขึ้นมามีชีวิตอีกครั้ง ซึ่งมันก็ทำให้ด้านแอมเลตเนี่ยต้องเข้าไปต่อสู้เพื่อชิงดาบอันนั้นมานะครับ ระหว่างที่สู้กันนั้นแอมเลตก็คิดว่าเขาจะไปสู้กับนักรบที่เก่งกาจได้ยังไง แต่ทว่าตัวเขาเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้ และสู้ด้วยสิ่งที่เขามีนั้นก็คือขวานที่อยู่ในมือเขา จนสุดท้ายแล้วเขาก็สามารถจัดการกับร่างอันนั้นลงไปได้ จนได้ดาบเล่มนั้นมาครอบครอง พอออกมาได้แล้วด้านแอมเลตเนี่ยก็ได้ยินเสียงคนคุยกัน ซึ่งก็ดูเหมือนว่าในตอนนั้นด้านโอกาเนี่ยจะโดนเฟียวเนียเข้ามาขืนใจนะครับ แต่เธอก็ไม่ยอม ด้านแอมเลตที่เห็นแบบนั้นเขาก็อยากแก้แค้นฟิลเนียเป็นอย่างมากที่มันบังอาจมาฆ่าพ่อเขา และได้แย่งทุกอย่างที่จะเป็นของเขาไป แต่ทว่าในตอนนี้เขาก็ยังไม่สามารถจัดการได้นะครับ เพราะว่าดาบเล่มนี้เนี่ยมันใช้ได้แค่ตอนกลางคืนเท่านั้น เขาเลยเอาดาบเล่มนี้ไปซ่อนไว้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันใกล้เช้าแล้ว เช้าวันต่อมาโอกาก็ได้ใช้ชีวิตตามปกติ ซึ่งในตอนนั้นด้านแอมเลตเนี่ยก็รู้ว่าโอกาเกือบจะโดนฟิลเนียขืนใจนะครับ แต่เธอก็ไม่ยอมและปฏิเสธไป และไม่ยอมให้ฟิลเนียนั้นแตะต้องตัวเธอเลยแม้แต่น้อย ก่อนที่แอมเลตจะบอกไปว่าตอนนี้เขาเจอดาบที่สามารถใช้ฆ่าฟิลเนียได้แล้ว แต่เขาก็ต้องรอถึงเวลาที่เหมาะสมก่อน ก่อนที่เขาจะลงมือ จากนั้นแอมเลตก็รีบไปทำงานต่อก่อนที่เขานั้นจะถูกลงโทษ ซึ่งด้านแอมเลตก็ถูกใช้ให้ตามลูกชายของฟิลเนียไป เพราะว่าลูกชายของฟิลเนียนั้นจะไปดูการเล่นเกม ซึ่งในการเล่นเกมที่ว่านั้นมันก็มีสองฝ่ายที่ต้องชิงลูกบางอย่างกัน แต่ในตอนที่กำลังแข่งขันกันอยู่นั้น ฝั่งที่ด้านเจ้าชายเชียร์เนี่ยก็เกือบแพ้ จนทำให้ด้านเจ้าชายเนี่ยไม่พอใจและลงไปเล่นเอง ซึ่งก็แน่นอนว่าการที่เจ้าชายลงไปเล่นนั้น พอเข้าไปในสนามแล้วมันก็ไม่มีกฎกติกาแต่อย่างใด เลยทำให้อีกฝ่ายนั้นเข้ามารุมเจ้าชายและจะทำร้ายเขา แต่ทว่าด้านแอมเลตเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยไว้ จนทำให้ฝั่งของเจ้าชายเนี่ยชนะนะครับ และพอเจ้าชายฟื้นขึ้นมาด้านแอมเลตนั้นเขาก็ถูกยกย่องและได้รับรางวัลเพราะเขาเป็นคนที่เข้าไปช่วยชีวิตเจ้าชายเอาไว้ โดยรางวัลที่แอมเลตได้รับเขาก็ถูกแต่งตั้งขึ้นเป็นหัวหน้าทาสในวันต่อมา และยังอนุญาตให้อยู่กับหญิงสาวคนหนึ่งได้ ซึ่งก็แน่นอนว่าด้านแอมเลตนั้นได้เลือกโอกามา เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมีใจให้กันนะครับ ก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะไปมีความสุขกันในป่าสองคน และแอมเลตนั้นเขาก็เริ่มคิดแผนการที่จะแก้แค้นในคืนพรุ่งนี้เช้าวันต่อมาด้านแอมเลตเขาก็ถูกแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าทาสจริงๆ เลยทำให้งานที่เขาได้รับและต้องทำนั้นน้อยลง ต่อไปด้านฟิลเนียตอนนี้เขาก็กำลังทำพิธีบางอย่างอยู่ ส่วนทางด้านแอมเลตเองนั้นเขาก็เริ่มแผนการเขาเช่นกัน โดยการเข้าไปจัดการสหายของเจ้าชาย ซึ่งด้านเจ้าชายของเมืองนี้ที่เห็นแบบนั้นเขาก็โมโหมากที่บังอาจมีคนมาฆ่าสหายของเขา ก่อนที่เฟียวเนียจะได้เข้ามาดึงสติของลูกชาย ซึ่งในตอนนี้ทุกคนเนี่ยก็สงสัยนะครับว่าใครเป็นคนทำรวมไปถึงเรื่องของอาวุธว่ามันมาจากไหนกัน สักพักก็มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินมาแล้วบอกว่าศพพวกนี้ตายจากดาบกระหายเลือดเลยทำให้เธอนั้นเตรียมไว้ที่บูชายัญ ส่วนทางด้านโอกาเธอก็ไปเตรียมเห็ดพิษเพื่อทำบางอย่างแล้วนะครับแต่ทว่าพวกเขาก็ยังไม่เลือกลงมือเพราะว่าด้านแอมเลตเนี่ยต้องการทำให้มีคนตายเพิ่มอีกในคืนนี้ระหว่างทำพิธีอยู่นั้นหมาเนี่ยมันก็ได้เห่าหอนขึ้นมาไม่หยุดจนทำให้ด้านเฟลเนียเนี่ยต้องจัดการเรื่องนี้เองแต่พอเขาออกมาด้านนอกแล้วมันก็ทำให้เขาเจอกับศพที่แขวนไว้เช้าวันต่อมาด้านเฟลเนียก็ได้ให้ทาสทุกคนในเมืองนี้พกอาวุธเพื่อใช้ป้องกันส่วนทางด้านพวกสาวๆนั้นก็ได้เตรียมอาหารและเอาไปให้กับคนที่คอยคุ้มกันนะครับซึ่งด้านโอกาเนี่ยก็ได้ให้สาวคนอื่นไปพักและเธอนั้นจะเก็บงานต่อเองเธอเลยใช้โอกาสนั้นในการนำเห็ดพิษเข้าไปใส่ในอาหารนะครับซึ่งมันก็ทำให้คนที่กินอาหารที่มีเห็ดพิษในนั้นเริ่มมีอาการหลอนขึ้นมาและยังฆ่าตัวเองอีกด้วยตัดกลับไปด้านแอมเลตในคืนนี้เขาก็ต้องจัดการกับเฟียวเนียให้ได้นะครับแต่ทว่าเขานั้นก็ต้องเข้าไปช่วยแม่ก่อนแต่ทว่ากูดลันแม่ของเขานั้นก็ได้กลายเป็นคนของเฟียวเนียไปแล้วและเธอก็ไม่ได้สนใจในสิ่งที่แอมเลตคิดด้วยซ้ำพร้อมบอกไปว่าที่กษัตริย์เออร์วันโดทนอยู่กับเธอนั้นก็เพราะว่าเธอมีลูกให้กับเขาและกษัตริย์เออร์วันโดนั้นก็หมกมุ่นแต่กับเงินทองและการรบและนั่งบำเลอโดยที่ไม่สนใจเธอเลยแม้แต่น้อยซึ่งมันก็ทำให้ด้านแอมเลตเนี่ยโกรธมากที่แม่พูดถึงพ่อแบบนั้นเขาเลยพยายามจะสังหารแม่ทิ้งแต่ทว่าด้านแม่เนี่ยก็ได้พูดโน้มน้าวลูกชายจนถึงขั้นจูบลูกชายนะครับแต่ทว่าด้านแอมเลตที่ดึงสติกลับมาได้เขาก็ได้รีบออกมาก่อนจะเข้าไปสังหารลูกชายของเฟียวเนียและยังได้ควักหัวใจของลูกชายเฟียวเนียออกมาด้วยตัดกลับไปด้านโอกาเธอก็ถามถึงแม่ของแอมเลตไปแอมเลตเลยบอกว่ากูดลันแม่ของเขานั้นได้กลายเป็นพวกของเฟียวเนียไปแล้วก่อนที่โอกาจะถามย้ำกับแอมเลตไปว่าจะฆ่าเฟียวเนียใช่หรือไม่แอมเลตเขาก็ยืนยันคำเดิมนะครับว่าที่เขามาที่นี่นั้นก็เพื่อต้องการล้างแค้นให้กับพ่อเขาพอถึงตอนเช้าฟิลเนียที่เห็นศพลูกชายเขาเขาก็ถึงกับเข่าทรุดลงไปด้านแม่ของแอมเลตที่เห็นแบบนั้นก็ได้เข้ามาปลอบฟิลเนียพร้อมบอกให้ฟิลเนียนั้นเข้มแข็งและมีสติต่อหน้าลูกน้องของตัวเองและยังได้บอกไปอีกว่านี่คือฝีมือของลูกชายเธอที่มีชื่อว่าแอมเลตแต่ทว่าด้านเฟลเนียเนี่ยก็คิดว่าแอมเลตนั้นตายไปนานแล้วแต่ด้านกูดลันก็ได้บอกให้เชื่อเธอนะครับว่าแอมเลตอยู่ที่นี่และที่แอมเลตมาที่นี่นั้นก็เพื่อจะมาฆ่าทุกคนทิ้งด้านเฟลเนียที่เห็นแบบนั้นเขาก็สังหารทาสแต่ละคนทิ้งจนมาถึงโอกาแต่ทว่าในตอนนั้นด้านแอมเลตเนี่ยก็ได้โผล่มาก่อนนะครับและได้บอกว่าเขาจะใช้หัวใจลูกชายของเฟียวเนียในการแลกตัวกับโอกาด้านเฟียวเนียที่เห็นแบบนั้นมันก็ได้สั่งให้ลูกน้องไปจัดการแอมเลตทิ้งระหว่างที่เขาไปจัดการแอมเลตนั้นด้านแอมเลตที่เห็นแบบนั้นเขาก็เริ่มจัดการทุกคนแต่ทว่าพวกนั้นเนี่ยมันก็มีเยอะกว่านะครับจนทำให้ตอนนี้เขาโดนลุมและโดนจับตัวไปส่วนทางด้านโอกานั้นเธอก็สามารถหนีออกไปได้นะครับซึ่งทางด้านฟิลเนียในตอนนั้นก็ได้จับแอมเลตมาซ้อมจนทำให้เลือดอาบไปทั้งตัวเนื่องจากว่าเขานั้นต้องการหัวใจของลูกเขาคืนแต่ทว่าด้านแอมเลตนั้นก็ไม่ยอมปริปากเลยแม้แต่น้อยด้านฟิลเนียที่เห็นแบบนั้นก็ได้ปล่อยแอมเลตทิ้งไว้เพราะว่าตัวคนนั้นต้องไปจัดการพิธีศพของลูกชายเขาต่อแต่ทว่าในตอนที่ฟิลเนียออกไปจัดการพิธีศพลูกเขานั้นตอนนั้นมันก็ได้มีกาดำที่เป็นตัวแทนของเทพโอดินที่พวกเขาได้นับถือประจำตระกูลมาตลอดตอนนี้เขาได้พาลูกไปทำพิธีสาบานในตอนต้นเรื่องได้เข้ามาช่วยติดเชือกที่มัดเอมเลตไว้จนขาดและค่อยๆปลุกแอมเลตให้ฟื้นขึ้นมา พอถึงเวลากลางดึกในคืนนั้นมันก็ได้มีการทำพิธีขึ้นอีกครั้งให้กับลูกชายของเฟียวเนียและเมื่อทุกคนกลับมาจากพิธีแล้วก็ต้องเจอกับกาดำฝูงใหญ่ที่บินออกมาจากห้องขังของแอมเลตตัดกลับไปด้านแอมเลตตอนนี้พอเขาฟื้นขึ้นมาเขาก็ได้อยู่ที่บ่อน้ำเนื่องจากว่าคนที่ช่วยพาเขาหนีออกมานั้นก็คือโอกานะครับก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะได้ลงมาแช่น้ำด้วยกันและได้เข้าไปจูบกันซึ่งในตอนนั้นทั้งคู่ก็ได้คุยกันถึงเรื่องที่ทั้งคู่มาเจอกันซึ่งทางด้านแอมเลตเนี่ยเขาก็อยากให้ทั้งคู่ปลอดภัยเพื่ออยู่ที่นี่พวกเขาเลยได้ควบม้าผ่านแผ่น้ำแข็งและได้มาขึ้นเรือแต่พอเรือที่ทั้งคู่ขึ้นมานั้นเริ่มออกจากฝั่งแล้วด้านแอมเลตที่เห็นแผลของโอกาเขาก็ได้เข้าไปจูบและทำให้เขารู้ว่าโอกานั้นมีสายเลือดของตระกูลอวันโดอยู่ซึ่งนั้นก็หมายความว่าด้านโอกาเนี่ยได้ตั้งท้องกับเขาเลยทำให้แอมเลตนั้นคิดอยากจะฆ่าฟิลเนียเพราะว่าเขานั้นอยากให้ลูกเขาปลอดภัยแต่ก็ดูเหมือนว่าด้านโอกาเนี่ยเธอจะไม่เห็นด้วยนะครับแถมในนิมิตของแอมเลตนั้นก็เห็นว่าโอกาเนี่ยมีลูกแฝดด้วยด้านแอมเลตเลยต้องการไปจัดการกับฟิลเนียถึงแม้ว่าโอกานั้นจะห้ามไว้แต่มันก็ไม่สามารถห้ามแอมเลตได้เพราะถ้าเกิดฟิลเนียยังมีชีวิตอยู่ด้านฟิลเนียนั้นจะต้องกลับมาล้างแค้นให้กับลูกเขาจากนั้นเขาก็โดดลงเรือแล้วว่ายน้ำกลับไปเพื่อขึ้นไปจัดการกับพวกของฟิลเนียให้ได้ซึ่งในวันนั้นภูเขาไฟเนี่ยมันก็ได้ปะทุขึ้นมาพอดีนะครับเมื่อเอมเลตเข้ามาถึงแล้วเขาก็เข้าไปจัดการคนในหมู่บ้านไปทีละคนระหว่างที่จัดการคนในหมู่บ้านนั้นเขาก็จัดการด้วยความโหดเหี้ยมจนเหลือแค่ฟิลเนียซึ่งด้านฟิลเนียนั้นก็ได้ฝากลูกไว้กับพวกทาสส่วนทางด้านแอมเลตที่จัดการคนของฟิลเนียมาเรื่อยๆเขาก็ได้มาปลดปล่อยพวกทาสและบอกทาสพวกนั้นไปว่าอยากทำอะไรก็เชิญแต่ทว่าในตอนที่แอมเลตเข้ามานั้นเขาก็โดนแม่ของเขาเนี่ยฟันนะครับจนทำให้เขาได้รับบาดเจ็บแต่ทว่าเขาก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับก่อนที่เขาจะได้เข้าไปสังหารแม่ตัวเองทิ้งแต่ทว่าในตอนนั้นลูกชายของฟิลเน่คนก็ได้เข้ามาเห็นพอดีเลยทำให้แอมเลตนั้นต้องจัดการเขาไปด้วยคนและถึงแม้ว่าเขาจะเสียใจแต่ความโกรธแค้นเนี่ยมันก็ครอบงำเขาอยู่นะครับด้านฟิลเนียที่เขาไม่เห็นลูกและเมียเขาที่โดนฆ่าไปมันก็ทำให้เขาเนี่ยเสียใจเป็นอย่างมากแต่ทว่าเขาก็ยังไม่เลิกจัดการแอมเลตในตอนนั้นและได้นัดให้แอมเลตไปเจอกันที่ประตูนรกเพื่อจบเรื่องนี้จากนั้นฟิลเนียก็ได้ไปรอที่ประตูนรกซึ่งตอนนี้เมืองทั้งเมืองเนี่ยมันก็ถูกพวกทาสเผาทิ้งทั้งหมดนะครับและตอนนี้ด้านแอมเลตและฟิลเนียก็ได้มาเจอกันที่ภูเขาไฟแล้วแต่พอแอมเลตมาถึงเขาก็ได้เข้าไปดูหน้าแม่ของเขาก่อนที่จะจูบลาเพราะเขาไม่อยากให้เรื่องทั้งหมดเป็นแบบนี้จากนั้นเขาก็ถอดเสื้อออกและชักดาบเพื่อออกไปสู้นะครับซึ่งทั้งคู่นั้นก็ได้มาต่อสู้กันบนปากปล่องภูเขาไฟเรียกได้ว่าด้านฟิลเนียนั้นถือเป็นนักรบที่เก่งมากแต่ทว่าด้านแอมเลตนั้นเขาก็เก่งไม่แพ้กันซึ่งต่างฝ่ายก็ต่างเข้าไปสู้กันด้วยความโกรธแค้นระหว่างที่สู้กันนั้นด้านแอมเลตก็ถูกดาบของฟิลเนียจนทำให้เขาเกือบตายแต่เขาก็ฮึดสู้จนสามารถตัดหัวของฟิลเนียและสามารถจัดการกับฟิลเนียลงไปได้แต่ว่าด้านแอมเลตนั้นเขาก็ถูกแทงอย่างจังเหมือนกันจนทำให้ตัวคนนั้นนอนจมอยู่กับกองลาวาและได้เห็นนิมิตว่าลูกทั้งสองและโอกานั้นปลอดภัยหลังจากที่ดับความแค้นในตัวเขาตั้งแต่วัยเด็กได้แล้วมันก็ทำให้ด้านแอมเลตนั้นต้องเสียชีวิตลงไปจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เหมือนกันหลังจากนั้นก็ได้เมเทพาเขาผ่านประตูไปยังต้นไม้ของราชาประจำตระกูลเขาก่อนที่เรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะจบลงก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของแอมเลตกับชายที่ไม่กล้าสู้ใครแต่ด้วยความแค้นตั้งแต่เด็กที่ต้องการจะล้างแค้นให้กับพ่อเขาเขาเลยฝึกฝนตัวเองจนแกร่งกล้าและได้กลับมาล้างแค้นให้กับพ่อเขา ถึงแม้ว่าตัวเขานั้นจะต้องตายก็ตาม แต่เขาก็ทำเพื่อให้ลูกและเมียคนนั้นปลอดภัย โดยในหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป เจ็ดจุดหนึ่ง คะแนน และได้รับคะแนนจาก Rotten Tomato ไปอีก แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังการสปอยจนจบ และเจอกับผู้เราปักสตูดิโอได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ